แม่งอาสิบ่ทายเอา
เอาอย่าฝ่าว
หาละ
พี่น้อง กินบ่หมากอันนี้มาอีหยังก็อินทผลัมเนาะ บ่ฮู้ป๊าดแซงหนึ่งแซงหนึ่งมาเป็นตาสะอ่อน
เจ้าของเพิ่น
แซงละจักโลนี่กะสั่งเบิ่ง
7 โล
7 โล แล้วแต่หรือทอกันหมดติ
ประมาณ 5 โล
อืม
6 โล
อ๋อ เจ้าบายเบิ่งกะรู้ติพ่อ
บ่ เดี๋ยวเบิ่งมันเป็นแซง
โอ้ เอามันขูติ มันสุกติ เฮ็ดจั่งใดเจ้าขึ้นน่ะ โอ้ มันพอเก็บแล้วบ่ซ้ำนี่ เอาพี่น้องพอเก็บแล้วเด้นี่ บ่ล่ะ กูก็ว่ามัน เออ
อันนั้นมันบ่ทันสุก มันบ่ได้จง
เดี๋ยวถ่ายคลิปยาวก่อน
ว่ามันอันนั้นลงขอแล่นนี่
นี่พี่น้อง พี่ลำ
เหี้ยลง
อินทผลัมนะคะ เอาบ่พี่น้องสิซื้อไปฝาก ผู้ใดสนใจเอาบ่นี่สิซื้อไปให้ ซ้ำได้มาสวนบักกันอินทผลัมเพิ่นน่ะ
ฟ้าวทักมาเร็วๆ
ฟ้าวทักมาเด้อสิไป
เอาเลือกเอาสิเอาจันไหน
อย่าฟ้าวเว้า
โอ้ ขอโทษ เดี๋ยวไปตัดออกตัว
เออ
อย่าซิมนู่นพ่อเอาบ่
แซ่บแซ่บ
จันนี่แม่พ่อเอาอยู่บ่
โน่นนี่จอยเก็บ
โอ้ย มันก็ฝาด กัด เจ้าเอาหน่วยใด เจ้าเอาอยู่ไส
อยู่ขี้ดิน
อยู่ในนี่ให้เจ้าปิดกิน
เจ๊กินปิ่นได้อยู่ติจักแล้วว่ามันน่ะ
ได้ บ่ได้ว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ซิมของกันเนี่ยนี่ ซิมมันกันนะ
เอาบ่จันนี่
มันจะฝาดอยู่
เนี่ย แสดงว่ามันบ่ทันได้
มันทันได้
มันต้องเหลืองออกแดง
เจ้ คนละพันธุ์ติ อันที่กูกลัวไปก่อน
เออ
โอ้ คนละพันธุ์ มันหน่วย
หน่วยยาวๆ แหม่
เนื้อมันน้อย
อันนี้เนื้อหลาย
แม่น
แซ่บพี่น้อง อันนี้เนื้อหลาย อันนั้นที่ซื้อไปก่อนมันพันธุ์เนื้อน้อยๆ อันนี้เนื้อหลายพะนะ
กัดลายนี่
ติ เอาติ ให้กัดลายนี่
กัดลายนั่นเนาะ
อ๋อ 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 กัดลายนี่เขาว่า
เอาบ่ เอาจันนี่บ่ เอาจันนี่บ่
จันนี่แซ่บกว่ากันนะ เออ แม่งกูกัดผิดติ
เจ้ากัดผิดลาย
เอา แสดงว่าเฮากัดผิดว่าซั่นเขาว่า
กินทั้งทางสิบ่
แม่น เขากัดลายข้าง เขาบ่ให้กัดลายตรง
ติ
แม่น
เราไปเอาหน่อไม้ หน่อไม้
เพื่อ เออ มันไปเอาอันใจก็เอาเด้อ เอาพี่น้องมาพาเบิ่งลำซิมจะว่าอิ่มแล้ว บ่ซื้อหัวหามันดอก อิ่มแล้ว
ไม่ได้ว่ากัน ไม่ได้ซีอะไรเลย ไม่ได้ซีเรียสเลย
เว้า <laughs> เว้าหยอกมันเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเด้อ เอาบ่นี่สิซื้อไปฝากนี่ ซ้อใหญ่ๆ นี่ เอาบ่นี่
จันเขาเรียกจัน
โอ้ เรียกจันติ โอ้ ซ้อจัน จ้า จันเขาเรียกจันเหรอ
อย่ามาเก็บกินเด้อ ข้างล่างเปิดซิมเลย
เอาติ
แม่น บ่ได้
โอ้ มันเป็นสีติ โอ้ งามตัวละเนาะ จักปีได้ผลนี่เหรอ
2 ปีแย่ ปีที่ 3 ก็ได้ ปีกายเนี่ย
เออ 2 ปีพะนะพี่น้อง
ปีกายนี่
ตาสะออนเอา
ออก
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินหมากอันอินทผลัมก่อน อินผา